เส้นทางลัดจา บ้านดอนชีในตำบลบัวงามอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานี มาบ้านโคพัฒนาครับพี่น้อง ลัดมาตามทงไห่ทงหน้า พี่น้องบ้านดอนชีไปว่าไปทางนี้ละบ้านโคพัฒนา ก็เลยต้องมาทางนี้เบิ่ง โอ้บกม่วง บกม่วงแก้ว เต็มต้นเลยต้นนะลูกนั้นสุกแล้วไหนปะ สุกแล้วลูกหนึ่งอ่ะ เมื่อวานเราเก็บไปเยอะเลยมีแต่คนห้อยกินมะม่วงเต็มเลยพี่น้อง มะม่วงมันหลายแห่งปีนี้ดกแห่งบ่ว่าบ้านใด อาจจะไปเกี่ยวกับอากาศร้อนหรือเปล่าบ่าวโจบ่แน่ใจคือกัน พุ่นต้นหนึ่งมะม่วงเห็นบ่
นี่อะไร
มะม่วงแก้ว อ้าว ไปทางไหนบัดนี้บ้านโคกพัฒนา <coughs> มันมีสามแยก โอ้บ้านนี้ ไปทางไหนล่ะบ้านนี้ มันก็เป็นแนวนี้ <laughs> พี่น้องเราเปิดแผนดีเขียนป้ายไว้ไงบ้านดอนชีในไปทางนี้ อันนี้เขามาทางใดล่ะ เดี๋ยวเปิดแผนที่เบิ่งก่อนเด้อพี่น้อง ไปทางนี้แหละครับเลี้ยวขวาพี่น้อง ถ้าเลี้ยวซ้ายกลับไปทางบ้านดอนชีในเปิดแผนที่มาแล้ว พี่น้องว่าน่าเชื่อบ่ว่าจะมีทางหินแห่แบบนี้อยู่มันบ่ระหว่างทางหมู่บ้าน อันนี้อำเภอเดชอุดมได้นี่จังหวัดอุบลราชธานี <coughs> มีความเป็นธรรมชาติที่ดีทางแดง ตอนแรกบ่าวโจคิดว่ามีแต่บุญทลีที่ทางแบบนี้ทางเดชก็มีตัวนี้ โอ้เป็นทางแดงแบบนี้เลย แต่ก็มีความสวยงามครับเป็น เส้นทางย้อนอดีตนิดนึง มีการเกตทางแล้วบ่แน่ใจว่าอนาคตสิเป็นทางลาดยางหรือเป็นทางคอนกรีต บ่แน่ให้กันบ่าวโจมารีวิวเทื่อนี้อีกบ่จักเดือนอาจจะเป็นทางคอนกรีตเลยก็ได้ครับ โอ้สระน้ำพูดไปถงหน้า งามหลาย ทางนี้ย้อนแสงในจักหน่อยเด้อพี่น้อง ถ้าย้อนแสงตะเวนตกมาทางนี้มันเลือกบ่ได้พี่น้องว่าจะถ่ายมาทางนี้ล่ะมันทางมาทางนี้พอดีครับ ฝนตก เวลาใกล้3 โมงแลงแล้วอากาศบ่ร้อนปานใดครับอากาศเย็นสบายๆขับรถ ช่วงนี้พฤษภาล่ะบ่าวโจคิดว่าพฤษภานี่อากาศมันร้อนกว่า ช่วงเดือนมีนาเมษานะพี่น้องคิดคือบ่าวโจบ่ครับเนี่ยบ้านโคกพัฒนาเขาเจ้าเขียนป้ายหมุดยวน ในแจพุ่น บ้านโคกพัฒนาหมู่11ตำบลบัวงาม ห้ามจับสัตว์น้ำในวัดเพิ่นว่าอันนี้เขตวัดบ่นี่ น้ำเขียวโอ้ปลา เห็นปลามันออกขนาดนั้น มะม่วงในวัดก็หลายเนาะ เต็มต้นเลยพี่นี่ ปีนี้ผู้ใดขายมะม่วงเป็นราคาได้จักหน่อยพี่น้องเพราะว่า มันหลายแห่งบ้านใดผู้ใดปลูกก็มีแต่มะม่วงออกนั่นน่ะ
รสชาติผู้ทำใน FC ครับ บักม่วงนี่มันเป็นสีม่วงมัน
ถาม FC เบิ่งเอา
เอะรสชาติมันจังไดผมบ่เคยกินเลยครับ
อิหยังมะม่วงบ่
เออบักม่วงสีม่วงนั่น
อ๋อ
บ่เคยกินเลย
บ่เคยกินเลย
ผมเห็นเขากินกันแบบอร่อยเลยอ่ะ
อ๋อ
อยากลองกิน FC บอกแน่เด้อครับว่า มันรสชาติเป็นจังไดนะครับ
ครับผม นี่ครับวัดโจซิเลียวซ้าย นี่เป็นทาง เหมือนบ้านดอนชีเลยอะ คล้ายๆบ้านดอนชีเลย มานี่ก็เป็นอีกรูปแบบนึงเนาะ มีหลายซอยเดียวเข้าไปทางลักก่อนพี่น้องก็จังเข้ามา ในซอยแบบนี้ บ้านโคกพัฒนา เบิ่งแผนที่มันก็เป็นตารางวงกลมอยู่เลย เดี๋ยวจะไปตามซอกตามซอย เอ้า จูดบังไฟบ่น้อ จุดบั้งไฟขอฝนจ้ะ <laughs> ทางนี้น่าจะไปบ้านนั้นบัวทองบัวหยังบุญแล้วพี่น้อง เดี๋ยวไปให้สุดก่อนไปหอดทางใด แล้วก็พ่อพี่น้องชาวบ้านก็จิ เว้าคุยกับเพิ่นถามไทยเพิ่นพี่น้อง บ้านมัน อยู่ลึกลับอีหลี มาหอดนี้มีป้ายบอกหมู่บ้านอยู่เนี่ย บ้านโคกพัฒนายินดีต้อนรับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเฮานะพี่น้อง สั่งบั้งไฟกำลังมาจูดบั้งไฟ มื้ออื่นไปจูดบ้านบัวงามมื้อเด้อมื้ออื่นเด้อ เขาตามซอกตามซอยนะครับเขาซอยข้างหน้าพี่น้อง ซอยข้างหน้า บ้านนี้ก็เป็นทางคอนกรีตแล้วครับ มันบ่เห็นผู้เห็นคนพี่น้องก็เลยบ่ ฮู้สิลงเว้านำไผเลยพี่น้องเฮาเลาะไปตามทางนี้ก่อน อันนี้ก็ซอยบ่นี่ ซอยกลางหมู่บ้านโอ้ ก็มีบางซอยที่ยังเป็นทางดินแดงอยู่ก็มีบ่หลาย นี่ไงมะม่วงแอปเปิลเนี่ยแก้มแดงๆเนี่ย เวลามันสุกมามันเนื้อมันหนาเนี่ยม่วงเนี่ย
มะม่วงแอปเปิ้ล
เออ เนื้อมันหนามันใหญ่ พอเข้าหน้าฝนแล้วก็มันจะเขียวงามเขียวสีสันสวยงามพี่น้อง ตอนนี้เรามาอยู่หน้าวัด วัดบ้านโคกพัฒนา เดี๋ยวขอไปเบิ่งในวัดได้จักหน่อย นี่ก็หลวงพ่อโตโคตมะปะ หลวงพ่อโตโคตมะ
ใช่
ที่อำเภอน่าจะหลวย บ่าวโจไปรีวิว ก็มีทุกบ้านทุกวัดแล้วครับมีแต่หลวงพ่อโตโคตมะเนาะ บ้านโคกพัฒนาเป็นหมู่บ้านค่อนข้างใหญ่เติบอยู่เด้อพี่น้อง เพราะว่าเขามานี่ก็หลายศอกหลายซอย ข้างหินแห่ เอามาถมมันก็แน่นเนาะถนนดินแดงแบบนี้เนาะ อันนี้เป็นศูนย์เด็กเล่นศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก สวัสดีครับพ่อ เอาฟางมาเฮ็ดหยังนั่นให้ว่า เลี้ยวขวาที่พ่อมานี่ไปทางไหนเหรอ
ไปเถียงนา
ผมมีอันเถียงนามีบ้านคนอยู่บ่ข้างใน บ่มี
ทางสุด
โอ้บ้านโคกพัฒนา <laughs> ขอบคุณครับ ซอยนายอด อะไรหยังนะยอดงามพระองค์บ่ ยอดงามยอดงามเขาไปเบิ่งนะพี่น้องไปทางไหน ถมทางใหม่ ทางหินแห่ เข้าไปเบิดตามซอกตามซอย น้ำทงน้ำหน้าเพราะนั้นนี่สวนยางพารา ผู้ใดเฮ็ดนาบ่เป็นราคาก็ลองปลูกยางพาราเบิ่งพี่น้อง ลองเปลี่ยนวิธีการปลูกพืช แนวใหม่เบิ่งเพื่อได้มีรายได้หลายกว่านี้นะครับพี่น้อง อันนี้แต่ก่อนก็น่าสิเป็นนาครับ พอเฮ็ดนาแล้วเขาบ่เป็นราคาเขาเจ้าก็ปลูกยางพารา กรีดขายได้ทุกอาทิตย์มีรายได้ทุกอาทิตย์ถ้าบ่จ้างเพิ่นนะเฮาก็สิพอมีรายได้ เพิ่มขึ้นมาหลายเติบอยู่แล้วครับพี่น้อง มาฮอดนี่ โอ้นี่มันคอกงัว เฮาสิโอยหน้ากลับครับ ครับนี่คือเส้นทางลักหมู่บ้านครับพี่น้องเข้ามาจากบ้านดอนชีนอก ขับรถเลาะมาเรื่อยๆเลย มีช้างอยู่2 ตัวหน้าวัด วัดพื้นที่กว้างขนาดเลยวัด ที่พระสงฆ์สว่างแสงจันทร์ เอาไปทางนี้ อันนี้ก็ไปได้ นี่เนาะเขาเอิ้นบ้านโคกพี่น้อง มันคล้ายๆจะเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำได้จักหน่อย บ้านก็จะอยู่ห่างๆมีบ้านบ่หลายปานใดครับ นี่ไปทางไหนเนี่ย โอ้ทางนี้ไปตลอดเนาะ ได้บรรยากาศดีๆ มีปั๊มน้ำมันพร้อม มาทางนี้บรรยากาศดีพี่น้อง มีบ้านไม้อยู่นี่สองหลัง ทางไอ้รอบไปทางไหนทางหน้านะครับ ทางพูนก็เลี้ยงงัว มีมันสำปะหลัง แต่ว่าเส้นทางนี่มันทะลุไปหากันในเบิดพี่น้อง ฮอดพูดแล้วมั้งไปทางบ้าน อิหยังล่ะ ฮอดบ้านกลางอาจสิไปฮอดก็ได้แต่ว่าบ่ฮู้บ่เคยไปคือกันแต่ว่า เส้นทางมันบ่มีภูเขาคือภาคเหนือน่ะนะพี่น้อง ทางเหนือมันมีพอมีภูเขาปั๊บเวลาไปหา เดินทางไปหากันเนี่ยมันสิติดภูเขามันจะเป็นทางตันแต่ว่า ทางภาคอีสานเนี่ยมันจะเป็นพื้นราบเนาะ เส้นทางซอยนั่นฮอดหมู่บ้านนั่นฮอดตำบลนั่นฮอดอำเภอนี่ ไปสอดกันเบิดพี่น้องว่าแต่เปิดแผนที่เบิ่ง แต่ว่าทางนี้บ่ฮู้ไปฮอดไส ระหว่างทางที่เดินทางมาก็มีเสาไฟฟ้ามาตลอดทางอยู่เด้ แต่เราน่าจะเปิดแผนที่ดูดีกว่าเนาะ เราน่าจะไม่หลง บ่าวโจเปิดแผนที่เบิ่งแล้วพี่น้องเส้นทางนี้เลยเป็นเส้นทาง เชื่อมต่อระหว่างตำบลบัวงามและก็เส้นทาง ไปฮอดพุ่นละตำบลกลางอำเภอเดชอุดมไปเอาบ้านมาไม้พุ่นละแต่ว่าไปอีกหลายกิโลเติบแต่บ่าวโจสิกลับ ไปทางนี้ครับไปบ้าน อิหยังหรอบ้านโคกพัฒนาต่อพอไปเดินทางเส้นนี้อีกไกลครับเดี๋ยวอนาคต ค่อยขับรถมาอีกที่ครับพี่น้อง กลับเข้ามาในหมู่บ้านกันต่อครับพี่น้อง เส้นทางเดิมแต่ว่าอีกมุมหนึ่ง ก็จะมีความสวยงามที่แตกต่างกันครับ บ้านมากไม้บ้านดอนชีในก็ยังคงความเป็น เอิ้นว่าอย่างอ่ะ เป็นธรรมชาติ มีความเป็นธรรมชาติที่ ยังคงความสมบูรณ์อยู่ครับพี่น้อง ศาลาการประเรียนนี่บ้านพี่น้องมีอยู่บ่บ้านบาโจเขาเจ้าพากันเหลือเบิดล่ะบ่มีแล้ว ศาลาการประเรียน อันนี้ก็เป็นเหล้าเข้าแต่ว่าใส่สังกะสี แต่เฮาก็สิเข้าซอยนี่พี่น้องเข้าซอยนี้ดีกว่า ซอยนี้ออกสอดพุ่น หมู่บ้านนั้นนี่สูงขนาดถมดินอยู่ข้างบนเลย หน้าฝนต้องไปเลาะตามทุ่งนามันจะมีความสวยงาม ถ้ามาเลาะทางหมู่บ้านก็บ่ค่อยวิวบ่ค่อยดีปานใดนะพี่น้อง ต้องไปเลาะทางพุ่น บ่ได้เว้ากับชาวบ้านเลยพี่น้องบ่พ้อไผพ้อคน เขาเจ้าก็พากันไป ไร่ไปสวนเบิดละมั้งนี่ นี่เป็นศาลหลักบ้าน ทุกบ้านก็สิมีครับศาลหลักบ้านแบบนี้ บ่ว่าบ้านใด บ้านบ่าวโจบ่มีศาลหลักบ้าน แต่บางบ้านก็อาจสิมีบางบ้านอาจสิบ่มีก็ได้ครับพี่น้อง มาเลาะซอยริมทุ่งกันจักหน่อย เดี๋ยวเราสิเดินทางไปบ้านนั้น บ้านบัวทองบ้านบัวทอง ไปทางบ้านนาเลิงเพิ่นเดชอุดมกันครับพี่น้อง โอ้มาบ้านนี้บ่พ้อไผเลยพี่น้องเงียบเงียบ สิว่าขับรถเร็วก็บ่แม่นแต่ก็เท่าที่ขับรถมามันก็บ่เห็นไผนั่นนะ เส้นทางนี้เส้นทางสิเป็นบ้านบัว ทองครับ บ้านบัวทองหรือบ้านบัวตองเลยพี่น้อง อำเภอเดชอุดมคือกัน มาทางแถวนี้ก็เป็นแต่ทางอัน เปิดในแผนที่เป็นออกชัดเจนเลยพี่น้อง แต่ว่าทางมันเป็นทางแดงนั่นนะ ถ้าผู้ใดบ่เคยมาก็คิดว่าสิหลงนั่นแล้ว มันออกมาทางนี้บ้านบัวทอง ระหว่างทางมันก็มีเสาไฟฟ้าตลอดทาง มีรีสอร์ทพร้อม รีสอร์ทหลังน้อยๆพ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็ขับรถซาเล้งไปทางพุ่น นี่พ่อใหญ่ไปทางหุ่นไปทางโขกทางหน้า แต่เฮาสิมาทางนี้ โอ้ต้นสาดบ่เนี่ย คือหลายเดี๋ยวเพิ่นปลูกแล้วมันออกเองพี่น้องตามธรรมชาติ มันออกอยู่ตามคันแท่นาเขาเจ้าน่าจะขุดมาปลูกมั้งเพราะว่ามันอยู่กลางคันแท่นาพอดีเลยเด้ อาจจะเห็นต้นแล้วก็ขุดมาปลูกไว้แล้วนะ หลายขนาดว่าแม่นป่าอัน ชุมชนนรด หวังว่าเฮาสิบ่หลงทางได้พอเปิดแผนที่แล้วพี่น้อง ทางไปบ้านบัวทอง โอ้นี่ก็มีการปรับที่หน้า ปรับเรียบเลย วานเข้าแล้วมั้งนี่นะสิวานเรียบร้อยแล้วล่ะ ฝนมานี่ฝนมาแล้ว อีกจะประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ ออกแล้วโอ้วันนี้ต้นไม้ฮะ มันล่มย้อนล่มบ่ ล่มอีหลี
อู้หยาแน่
เนาะ โอ้เดินทางมา ทั่วที่ทั่วแดนกำลังเห็นนั่นสวนอ้อยนี่พี่น้อง มีสวนอ้อยอยู่ประมาณ10 กว่าไร่แล้วมั้งแถวนี้ น่าจะมีโรงงานมารับซื้อ ปลูกอ้อยก็ได้ราคาดีขึ้นแต่ต้องปลูกหลายๆ แต่ได้ข่าวว่าต้นทุนในการปลูกมันหลายนะ
พอไอ้มันเป็นสีบอลนึกว่าสิเป็นแบบแผ่นแผ่นแผ่นเลย
บ่ปลูกเป็นจั่งซี้แล้วมันก็สิออกหน่อ ในมันนั่นแล้วบัดนี้ ขับรถมา ต่อมาสองหมู่บ้านแล้วเป็นค่อนข้างเมื่อยละ ว่าสิแวะซื้อน้ำ เว้าบ่ดีนี่พ่อค้าแล้วเว้าบ่ม่วนบ่าวโจก็เลยออกมา ย่านไปอัน มีเรื่องกับเพิ่นก็เลยพาลูกออกมาก่อน <laughs> โอ้นี่ เถียงนามาแล้วแถวนี้มีบ้านเนาะ บ้านทั้งนั้นเลยแล้วก็สวนมันสำปะหลัง ป่ายูคา สมัยก่อนบ่มีโทรศัพท์ก็คิดว่าหลงเดินทางมาหลงทางแล้วล่ะแต่เดี๋ยวนี้เขามีโทรศัพท์สามารถเปิด GPS ได้ ซอยมันเชื่อมหากันเอาหัน สอดหันสอดนี่ บ่ต้องถามชาวบ้านก็ฮู้แน่นะว่าทางไปทางไหนนะพี่น้อง แต่บางคนก็อาจสิเปิดบ่เป็นเฮ็ดให้หลงก็ถามไทยเพิ่นก็ได้ แต่บ่าวโจคิดว่ามันเป็นทางละในเส้นทางนี้เพราะว่าเสาไฟฟ้ามีตลอดทางเลย แล้วก็เปิดแผนที่มันเป็นทางเชื่อมไปทางปุ่น อีกหมู่บ้านหนึ่ง ก็บ่คิดว่าน่าสิหลงทางดอกครับพี่น้อง บรรยากาศดีหลายบรรยากาศงามหลาย ฝนตกใหม่ๆตกตั้งแต่เที่ยงคืน ที่ผ่านมา ฮอด7 โมง8 โมงเช้า โอ้มีบ้านโมเดิร์น คอกงัวคอกควาย พระเจ้าก็พากันมาอยู่ไปเป็นปีพี่เวดีพี่น้อง อู้หมาอะไร แม่นอยู่บ่
บอกเขา
บักสีดา สุกแล้วบ่นี่ ครับสำหรับโอ้ย
โอ้
ไปเบิดตกน้ำ <laughs> เปียกเบิด พี่น้องรถขับรถตกน้ำเปียกเบิด
โอ้ย
<laughs> โอ้ย น่าไปหน้าขี้ต้มอีกว่าจะสำหรับคลิปนี้จะจบเพียงส่ำนี้ก็บ่ได้ <laughs> ตลอดไปอีกจักหน่อย โอ้ย เนาะ อย่างเด้พี่น้อง <laughs> ขับรถตกน้ำข้าแต่ว่า <laughs> ตกหลุมเปียกเบิดเปียกอยู่บ่
บ่เปียกแต่ว่าอันนี้บ่ก็บ่เปียก นี่ได้บ่เปียก บ่เปียก
<laughs> นี่แหละพี่น้องสีสันระหว่างทาง บางทีมันก็อาจสิเบิ่งเครียดๆนิดหน่อยแต่ มาหันฮอดนี่พอสถานการณ์ระยะยางมันก็เฮ็ดให้เรายิ้มได้พี่น้อง เดินทางอีกจักหน่อยครับพี่น้อง กายบ้านหลังนี้ไปก็ สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ อันนี้เป็นเถียงบ่ เถียงนาทำเลทอง ผมมีคนอยู่ เอาสำหรับคลิปนี้
นี่ขอจบเพียงเท่านี้ครับฝากติดตามช่อง
บ่าวโจละบ้านด้วยครับ
บ๊ายบาย